Esan Thailand สวัสดีครับ ช่วงนี้ วนเวียนอยู่กับมะละกอบ่อยหน่อยครับ เพราะว่าเนี่ยมันน่าภูมิใจตอนนี้เริ่ม ต้นที่ลงก่อนเริ่มออกลูกออกดอกออกผลแล้วครับ เนี่ยที่เห็นนะครับ นี่รุ่นนี้ปลูกก่อน รุ่นหลังมาก็กำลังขึ้นงามครับ เห็นไหมครับ กำลังขึ้นงามเลย งามๆเลยครับ รุ่นน้องกำลังขึ้นงาม รุ่นพี่กำลังติดดอก กำลังเริ่มคัดเพศแล้วครับ เนี่ยครับ กำลังขึ้นงามอย่างนี้เลยครับ เลยภูมิใจเสนอบ่อยหน่อย <laughs> แม่ ต้นสมบูรณ์ต้นนี้ยิ่งสมบูรณ์ครับ ต้นใหญ่โต แล้วก็ถือโอกาสโอ้อยากกินตำแตงพอดีครับเนี่ยครับ แตงที่ปลูกไว้ก็เก็บกินไปหลายรอบแล้วครับ วันนี้มาดู พวก มะพร้าวด้วยครับ มาใส่ปุ๋ยใส่อะไร เนี่ยครับมะละกอเรา ก็เลยได้เก็บแตงครับ เก็บแตงเก็บแตง เราจะเก็บแตงไป กิน เนี่ยครับ ไม่สวยเท่าไหร่แต่ปลอดภัยปลอดสารแน่นอนครับ เพราะเราปลูกเองดูแลเองนี่ครับ โอ้ได้เยอะอยู่ครับเยอะเยอะอยู่ ไม่สมบูรณ์มากเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่นะครับ แต่ก็ปลอดภัยปลอดสารแน่นอนครับ นี่ครับ กินไปหลายรอบแล้วครับ มาวันนี้ก็ถ่ายสักหน่อยครับ เนี่ยมันเยอะหน่อย เยอะพอสมควรอยู่ครับ พอได้กินได้แบ่งปันอยู่ครับ แรงเดี๋ยวเก็บฝั่งนู้นอีกครับ ฝั่งนี้เดี๋ยวมีฝั่งนู้นมียังไม่ได้ไปดูเลยครับ มามุมนี้ก็ติดเยอะเหมือนกันครับ ติดเยอะอยู่โน่นเห็นอยู่ครับ เห็นไหมครับ แหมติดเยอะอยู่ โน่นโดนอะไรกินแล้วนะ <laughs> ติดเยอะอยู่ครับเนี่ย ลูกใหญ่มากเลยครับตัวนี้โอ้โห อย่างใหญ่เลยนี่ครับสดๆกินสดๆครับ ปลอดสารของเราปลอดสารแน่นอนกินได้เลย ลูกใหญ่สมบูรณ์ครับ ทำค้างให้เขาอย่างนี้สมบูรณ์กว่า นอนราบพื้นดินนะครับ คราวหลังต้องทำดีๆหน่อย ปลูกพอได้กินครับปลูกพอได้กินได้แบ่ง